วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องของต้นไม้ด่าง ต้นไม้สะสม เลี้ยงง่าย มือใหม่สามารถหัดเลี้ยงได้ หรือว่าจะซื้อเป็นของขวัญก็ได้นะครับ เนื่องจากเข้าใกล้ วันปีใหม่ของพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เนื่องจากน้องๆสามารถดูแลง่าย ทุกต้นค่อนข้างที่จะอึดและทน วิธีการเลี้ยงก็ดูแลง่ายเหมือนไม้เขียวทั่วไปเลย ต้นแรกที่เราจะมาพูดถึงนั่นก็คือฟิโลก้านส้ม หรือว่าฟิโลเดนดรอนก้านส้ม เป็นไม้นำเข้าจากอเมริกาใต้ รูปใบเรียวยาว ให้ feel เหมือนอยู่ในป่าอเมซอนเลยนะครับ ซึ่งต้นไม้ชนิดนี้เคยมีกระแสโด่งดังมาชั่วขณะหนึ่ง เนื่องจากมีการซื้อขายกันในราคาที่สูงถึง หนึ่งล้านเจ็ดแสนบาทเลยนะครับ ที่ออกเป็นข่าว แต่ถ้าเกิดขายตอนนี้หรือว่าหาซื้อตอนนี้ก็จะคิดกันตามใบเลยนะครับ โดยทั่วไปจะอยู่ที่ใบละหลักหมื่นปลายๆ หรือว่าถ้าเกิดมือใหม่หัดเลี้ยงยังไม่อยากเลี้ยงไม้ด่างก็ลองเป็นไม้เขียวก่อนก็ได้นะครับ ซึ่งต้นไม้ชนิดนี้เหมาะสำหรับการให้เป็นของขวัญวันปีใหม่อย่างดีเลยก็ว่าได้ด้วย ต้นต่อมาคือฟิโลกิแกส รูปร่างหน้าตาใบคล้ายกับเมลาโน ลักษณะใบเป็นกำมะหยี่แต่ดูแลง่ายกว่าด้วยนะครับ ซึ่งสามารถลองเอามาเลี้ยงลองเอามาดูกันก่อนก็ได้นะครับ ว่าเลี้ยงได้หรือไม่ได้ แต่ขอบอกเลยว่าเลี้ยงง่ายกว่าเมลาโนมากเลยทีเดียวก็ว่าได้นะครับ ต้นต่อมาคือฟิโลเดนดรอนพาวมานีไอเป็นไม้จากอเมริกาใต้เช่นเดียวกันนะครับ รูปใบลักษณะคล้ายหัวใจนะครับ ข้อหรือก้านจะเลื้อยไปตามพื้นดิน ซึ่งเลี้ยงง่ายมาก เลี้ยงคล้ายๆกับพลูด่างเลยก็ว่าได้ครับ ต้นต่อมาซิงโกเนียมมิลคอนเฟกติกนะครับ เป็นไม้ตระกูลเงินไหลมา เป็นไม้ที่กำลังเป็นกระแสที่นิยมกันทีเดียวเลย เนื่องจากมีลักษณะที่ค่อนข้างน่ารัก เป็นสีพื้น ใบจะเป็นสีครีม ลายด่างจะเป็นสีชมพู ค่อนข้างหวานเลยก็ว่าได้ เป็นไม้เลื้อย โตช้าแต่แข็งแรงมาก และก็ทนด้วยนะครับ ต้นสุดท้ายก็คือต้นซิงโกเนียม พิงค์สเปซ เป็นไม้ตระกูลเงินไหลมาเช่นเดียวกันนะครับ พื้นใบเป็นสีเขียว แต่ลายด่างจะเป็นสีชมพู เป็นไม้เลื้อย ใบใหญ่มาก ใหญ่กว่าคอนเฟติกด้วย และก็โตเร็วกว่าด้วยนะครับ วิธีการเลี้ยงของไม้ทั้งห้าต้นนี้ก็คือให้โดนแสงแดดรำไรได้ทั้งวันเลย หรือว่าจะโดนแสงแดดโดยตรงในช่วงเช้าไม่เกิน เก้าโมงเช้าของทุกวันนะครับ ส่วนการรดน้ำก็จะรดต่อเมื่อดินแห้งเท่านั้นนะครับ ถ้ารดเยอะเกินไปน้องอาจจะมีปัญหาเรื่องของใบเน่าหรือว่ารากเน่าได้นะครับ และนี่ก็คือห้าต้นไม้ด่างนะครับ ที่มือใหม่สามารถเลี้ยงได้นะครับ แนะนำให้เลี้ยงลองเลี้ยงก่อน ว่าสามารถเลี้ยงได้หรือไม่ได้ หรือว่าจะให้เป็นของขวัญญาติผู้ใหญ่ก็ได้นะครับ เนื่องจากใกล้เข้าสู่วันปีใหม่ของปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ทุกทีแล้ว หลายๆคนอาจจะยังไม่รู้ว่าจะซื้ออะไรเป็นของขวัญวันปีใหม่ดี ตอนนี้เราต้องบอกเลยว่าต้นไม้มาแรง และจะต้องถูกใจกับคนรับแน่นอนนะครับ และนี่ก็คือห้าต้นไม้ที่เราแนะนำครับ วันนี้เราขอลาไปก่อน สวัสดีครับ